สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่งที่มีร่องรอยแผลเป็นที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิด เด็กชายผู้นี้มีชื่อว่าเด็กชายนพพรใจเร็ว เรื่องราวของเขานี้เกิดขึ้นที่ตำบลตะเคราะห์ อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ เด็กชายนพพรขณะที่อายุได้สองขวบ กำลังหัดพูดยังพูดไม่ค่อยจะชัดนัก เขามักจะตื่นขึ้นมาร้องไห้กลางดึกอยู่บ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ นางปอผู้เป็นแม่พยายามปลอบยังไง เขาก็ไม่ยอมหยุดร้องไห้ง่ายๆ นางปอจึงได้แต่ดุ ห้ามปรามไม่ให้ร้อง บางครั้งเขาก็ร้องไห้จนเหนื่อยและหลับไปเอง เป็นอย่างนี้เสมอ จนกระทั่งเขาเริ่มพูดได้ชัดถ้อยชัดคำ คืนหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาร้องไห้กลางดึก บอกว่าจะไปหาพ่อ จะไปหาแม่ นางปอผู้เป็นแม่ก็ปลอบว่า พ่อแม่ก็อยู่นี่ไงลูก หนูจะไปหาพ่อแม่ที่ไหนล่ะ เด็กชายนพพรก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่พ่อแม่นี้ ผมจะไปหาพ่อเอก แม่ตี นายทวนและนางปอได้ยินบุตรชายพูดอย่างนั้น ก็มีความรู้สึกสงสัย ว่าบุตรชายของพวกเขาจะจำอดีตชาติได้หรือไม่ เพราะพ่อเอกแม่ตีที่เด็กชายนพพรพูด พวกเขาก็พอจะรู้จัก เนื่องจากเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน ตอนนั้นนายทวนและนางปอนึกถึงรอยแผลเป็นที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ของเด็กชายนพพร เพราะเมื่อตอนแรกเกิด เด็กชายนพพรมีร่องรอยความผิดปกติหลายแห่ง คือเขามีรอยแผลเป็นบริเวณข้างศีรษะด้านบนซ้าย ค่อนไปทางด้านหลังสามแห่ง ข้อมูลจากการตรวจสอบโดยละเอียดล่าสุด เมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีติ่งเนื้อคล้ายกับเนื้องอกในปาก บริเวณกระพุ้งแก้มด้านขวาอีกหนึ่งแห่ง และใบหูด้านขวาพับเข้าผิดปกติ คล้ายกับคนหูขาด ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีในหมู่บ้านว่า หากผู้ที่มีลักษณะร่องรอยความผิดปกติเช่นนี้ หรือมีรอยแผลเป็นตั้งแต่กำเนิด จะมีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นคนที่เสียชีวิตแล้วสืบชาติมาเกิด และส่วนใหญ่เด็กที่เกิดมามักจะจำอดีตชาติได้ด้วย นอกจากนี้พวกเขายังนึกถึงความฝันของนางลำพองพัตตาสิงห์ เพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เคยมาเล่าให้ฟัง ตั้งแต่เมื่อครั้งนางปอเพิ่งคลอดเด็กชายนพพรใหม่ๆว่า มีอยู่คืนหนึ่ง นางลำพองฝันไปว่ามีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาบอกว่าช่วยไปบอกกับนางปอด้วยว่าลูกของนางปอที่กำลังจะเกิดมานั้นเป็นคนอื่นมาเกิด และถ้าเขาเกิดมาแล้วอย่าเพิ่งให้กินไข่ ถ้ากินแล้วเขาจะไม่พูด ซึ่งนางลำพองเองก็ไม่เคยรู้จักผู้ชายในฝันมาก่อน ตอนที่นางลำพองฝัน นางปอก็กำลังตั้งท้องเด็กชายนพพร ได้ประมาณ แปดถึงเก้า เดือน ใกล้จะคลอด ทีแรกนางลำพองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าเป็นความฝันธรรมดา และไม่ทราบว่านางปอตั้งท้อง เพราะไม่ค่อยสนิทกัน ต่อมาเมื่อนางลำพองทราบว่านางปอคลอดลูก จึงมาเล่าความฝันในครั้งนี้ให้นางปอฟัง หลังจากที่นางปอคลอดเด็กชายนพพรไม่นาน คืนนั้นนายทวนและนางปอรู้สึกสงสัย และอยากรู้ว่าจะใช่อย่างที่พวกเขาคิดหรือไม่ จึงถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หนูเป็นใครมาเกิดล่ะลูก แล้วพ่อแม่หนูชื่ออะไร เด็กชายนพพรก็ตอบว่า ผมเป็นไอแจม พ่อผมชื่อเอก แม่ผมชื่อตี นายทวนและนางปอกล่าวว่าพวกตนรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของบุตรชายเป็นอย่างมาก คิดว่าเขาคงจะจำอดีตชาติได้ หลังจากคืนนั้นพวกตนก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวอดีตชาติของเด็กชายนพพรอีกหลายครั้ง ซึ่งเขาก็ตอบคำถามและเล่าเรื่องอดีตชาติของเขาให้ฟัง พอสรุปความได้ว่าชาติก่อนเขามีชื่อว่านายแจม เป็นบุตรของนายเอกกับนางตี เขาถูกคนร้ายสองคนยิงขณะนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวบนบ้านของนางตง พี่สาว เขาบอกชื่อคนร้ายทั้งสองคนด้วย คืนนั้นเขานายแจม ไปชมภาพยนตร์กับนางเนี้ย น้องสาวที่วิกของนางสวัยในหมู่บ้าน แล้วกลับมาจุดตะเกียงนั่งกินข้าวกับหน่อไม้ต้ม และยอดฟักทองต้ม จิ้มน้ำพริก บนบ้านของนางตง กำลังจะอิ่ม คำสุดท้ายพอดี ก็ได้ถูกคนร้ายสองคน ซุ่มยิงจากใต้ถุนบ้าน กระสุนถูกบริเวณปากและใบหน้าด้านขวา ทะลุด้านข้างศีรษะ เยื้องไปทางด้านหลัง เขาล้มฟุบลงขาดใจตายทันที หลังจากที่เขาตายไปแล้ว เขาเห็นว่าคนร้ายทั้งสองคนเป็นใครและวิ่งหนีไปทางไหน หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาเองก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหน แต่มีบ้านมีผู้คนอยู่กันมาก บางคนแต่งตัวดี มีบ้านหลังใหญ่ มีบริวารคอยรับใช้ และมีอาหารการกินเพียบพร้อม แต่ตัวเขาเองมีเนื้อตัวที่สกปรกมอมแมม ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ อาศัยอยู่ในห้องแถวเก่าๆ สกปรก และไม่มีอาหารกิน เวลาหิวก็ต้องแอบไปขโมยอาหารของคนอื่นมากิน เขาจับได้ก็นำตัวไปขังล่ามโซ่ไว้ ให้อดข้าวอดน้ำ ทั้งหิวทั้งทรมาน เมื่อเขาปล่อยออกมาก็ออกไปหากินตามวัด ในงานบุญหรืองานศพ แต่ก็แย่งเขาไม่ทัน เพราะมีคนแย่งกันเยอะ บางครั้งเขาก็เที่ยวหากินข้าวสุก และอาหารที่มีคนนำมาวางไว้ให้ตามตอไม้ หรือที่ต่างๆที่ไม่ระบุผู้รับ แต่ก็แย่งไม่ทันพวกนกกับพวกสุนัขอีก จึงต้องไปหากินเศษอาหารที่เขาเททิ้งตามบ้านเรือน ความเป็นอยู่ในขณะนั้นแสนจะลำบากและทรมาน ตอนนั้นเขาคิดถึงนางตีแม่ของเขามาก แต่มาหาไม่ได้ เขาไม่ให้มา จนกระทั่งมาพบแม่นางปอ ไปเลี้ยงวัวในป่าคนเดียว นึกชอบจึงเกาะหลังมา จากนั้นก็หมดสติไป รู้สึกตัวอีกทีก็มาเกิดกับนางปอแม่ในปัจจุบันชาติแล้ว เด็กชายนพพรพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายแจม โดยเฉพาะเหตุการณ์ในวันที่นายแจมเสียชีวิตได้อย่างละเอียด เหมือนกับว่าเขาได้ประสบเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยตัวของเขาเอง และยังเล่าถึงชีวิตในสภาวะหนึ่ง หลังจากที่เขาเสียชีวิตให้ฟังอย่างน่าสนใจ ซึ่งตอนนั้นนายทวนและนางปอยังไม่ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ในวันที่นายแจมเสียชีวิตมาก่อน พวกเขาเคยทราบแต่เพียงว่านายแจม บุตรชายของนายเอกและนางตี เพื่อนบ้าน ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อนเท่านั้น จึงยังไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เด็กชายนพพรเล่าให้ฟังนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ แต่ก็รู้สึกแปลกใจที่เด็กชายนพพรรู้จักชื่อของนายแจม นายเอก นางตี นางตง นางเนี้ย ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านได้อย่างไร ทั้งๆที่เขาไม่เคยพบ หรือเคยรู้จักกับคนเหล่านั้นมาก่อนเลย หลังจากที่เด็กชายนพพรพูดถึงอดีตชาติของเขาให้นายทวนกับนางปอฟังได้ไม่นาน วันหนึ่งนางปอได้พาเด็กชายนพพรไปซื้อของที่ตลาดนัดวัดใหญ่ในหมู่บ้านและได้พบกับนางต้อย บัวลอย พี่สาวของนายแจ่มโดยบังเอิญ เมื่อเด็กชายนพพรมองเห็นนางต้อยก็ตะโกนเรียกว่า อีต้อย ส่วนนางต้อยไม่เคยพบหรือรู้จักกับเด็กชายนพพรมาก่อน ก็รู้สึกงงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใคร ทำไมมาเรียกเธอว่าอี และรู้จักชื่อของเธอได้ยังไง เมื่อเห็นนางต้อยยืนงงอยู่ เด็กชายนพพรก็พูดขึ้นมาว่า จำไม่ได้หรือ กู้ไอ้แจ่มไง นางต้อยได้ยินก็ยิ่งรู้สึกงงมากขึ้น นางปอจึงบอกกับนางต้อยว่าเด็กชายนพพรเคยบอกว่าเขาเป็นนายแจม น้องชายของนางต้อย สืบชาติมาก่อน นางต้อยรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดและการแสดงออกของเด็กชายนพพรมาก แต่วันนั้นไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนัก เนื่องจากผู้คนพลุกพล่านและต่างคนต่างก็จะรีบกลับบ้าน หลังจากวันที่พบกับนางต้อยพี่สาวของนายแจม เด็กชายนพพรก็ร้องไห้อ้อนวอน ขอให้นายทวนกับนางปอ พาไปหานายเอกและนางตี พ่อแม่ในอดีตชาติบ่อยมากขึ้น นายทวนและนางปอก็รู้สึกสงสารบุตรชาย แต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีเวลา จึงยังไม่ได้พาไป อีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็ไม่ทราบว่าบ้านของนายเอกและนางตีอยู่ที่ไหนกันแน่ ต่อมาเมื่อพวกเขาว่าง จึงตัดสินใจพาเด็กชายนพพรไปพบกับนายเอกและนางตี พ่อแม่ในอดีตชาติที่บ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของพวกเขาไปทางทิศตะวันออกประมาณหนึ่งกิโลเมตร วันนั้นเด็กชายนพพรดีใจมาก ชี้มือบอกทางนายทวนและนางปอไปอย่างคุ้นเคย จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่เคยเป็นทางเข้าบ้านของนายเอกและนางตี เด็กชายนพพรมองหาทางเข้าบ้านไม่พบ เขามีท่าทางงงๆ และรำพึงรำพันเบาๆว่าใครมันมาสร้างบ้านปิดทางเดินวะ นายทวนและนางปอก็ไม่ทราบเช่นกัน ทราบแต่เพียงว่าบ้านของนายเอกและนางตีอยู่บริเวณนั้น แต่ไม่ทราบแน่นอนว่าเป็นหลังไหน จึงปล่อยให้เด็กชายนพพรเป็นผู้นำไป เด็กชายนพพรบอกกับนายทวนและนางปอว่า แต่ก่อนทางเข้าบ้านผมอยู่ตรงนี้ ไม่รู้มันหายไปไหน เดี๋ยวลองไปดูทางโน้นก่อน เด็กชายนพพรและนายทวน นางปอเดินต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็พบทางเข้าบ้านของนายเอกและนางตี เด็กชายนพพรเดินนำหน้าไปอย่างคุ้นเคย ทั้งๆที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรก เมื่อมาถึงบริเวณบ้านของนางตง พี่สาวของนายแจม ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของนายเอกและนางตี เด็กชายนพพรชี้ให้นายทวนและนางปอดูบ้านหลังนั้น แล้วบอกว่าเขายิงผมตายบนบ้านหลังนี้แหละ นายทวนและนางปอก็ได้แต่มองดู เพราะไม่ทราบว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของใคร เมื่อมาถึงหน้าบ้านของนายเอกและนางตี เด็กชายนพพรก็มีท่าทางงงอีกครั้ง แล้วพูดว่า แต่ก่อนบ้านผมอยู่ตรงนี้นี่นา จากนั้นก็พานายทวนและนางปอขึ้นไปบนบ้าน ขณะนั้นนายเอกและนางตีกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ ทันทีที่เห็นนางตี เด็กชายนพพรเรียกนางตีว่าแม่ แล้วตรงเข้าไปนั่งบนตักของนางตีอย่างคุ้นเคย และเรียกนายเอกว่าพ่อนายเอกและนางตีก็พอจะทราบข่าวการจำอดีตชาติได้ของเด็กชายนพพรมาบ้างแล้ว จากคำบอกเล่าของนางต้อย พี่สาวของนายแจม ซึ่งเด็กชายนพพรเคยทักทายขณะพบกันโดยบังเอิญที่ตลาดนัดในหมู่บ้าน พวกเขารู้สึกดีใจ และได้สอบถามเด็กชายนพพรเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของนายแจมหลายเหตุการณ์ เพื่อพิสูจน์ว่าเด็กชายนพพรคือนายแจมบุตรชายของพวกเขาสืบชาติมาเกิดใหม่จริงหรือไม่ ซึ่งเด็กชายนพพรสามารถตอบคำถามของพ่อแม่และญาติพี่น้องของนายแจมได้ถูกต้องทั้งหมด เขาสามารถบอกชื่อของพ่อแม่และญาติพี่น้องของนายแจม สามารถบอกชื่อสถานที่ต่างๆได้ เช่นเรียกบริเวณบ้านในอดีตชาติว่าโคกสนวน เหมือนที่ชาวบ้านเคยใช้เรียก และชี้บริเวณที่เคยมีต้นสนวนอยู่ได้ ทั้งๆที่ต้นสนวนต้นนั้นถูกโค่นไปก่อนหน้านั้นหลายสิบปี นอกจากนี้เขายังเล่าถึงเหตุการณ์ในคืนวันที่นายแจมถูกยิงเสียชีวิต ให้ฟังโดยละเอียด เหมือนกับเคยเล่าให้นายทวนและนางปอฟัง และเล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้ว เขาได้ฝันว่าคนร้ายทั้งสองเป็นใคร ชื่ออะไร วิ่งหนีไปทางไหน และพวกมันตายไปแล้ว สมน้ำหน้ามัน อยากยิงผม เด็กชายนพพรพูดอย่างสะใจ นายทวนและนางปอสอบถามพ่อแม่และพี่น้องของนายแจ่มว่า เหตุการณ์ที่เด็กชายนพพรพูดมานั้นเป็นความจริงหรือไม่ ก็ได้รับคำยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เด็กชายนพพรเล่าให้ฟังนั้นเป็นความจริงทั้งหมด ทั้งชื่อสถานที่ที่นายแจ่มไปชมภาพยนตร์ก่อนจะกลับมาถูกยิงเสียชีวิต คือวิกของนางสวัย สถานที่ถูกยิงเสียชีวิต คือบ้านของนางตง พี่สาว กับข้าวที่นายแจ่มกินก่อนถูกยิง คือหน่อไม้ต้ม ยอดฟักทองต้ม จิ้มน้ำพริก ชื่อของคนร้ายทั้งสองคนที่ยิงนายแจ่ม ทิศทางที่คนร้ายทั้งสองวิ่งหนีไป และที่สำคัญ เขาบอกว่าคนร้ายทั้งสองเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ คนร้ายทั้งสองคนนั้นถูกคนอื่นยิงเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากหลบหนีไปได้หลายเดือน นายทวนและนางปอได้เล่าถึงคำพูดและการแสดงออกของเด็กชายนพพร เมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้ามาในบ้าน ให้พ่อแม่และพี่น้องของนายแจ่มฟัง ทุกคนต่างพากันหัวเราะชอบใจ เพราะทางเข้าบ้านทางเดิมที่เด็กชายนพพรพูดถึงว่า ใครมันมาสร้างบ้านปิดทางเดินนั้น แต่ก่อนเคยมีอยู่จริง แต่ปัจจุบันนี้ได้ถูกเจ้าของที่สร้างบ้านเรือนปิดทางไปหมดแล้ว จึงเปลี่ยนมาใช้ทางใหม่ในปัจจุบันแทน และบ้านหลังที่เด็กชายนพพรชี้ให้ดู คือบ้านของนางตง พี่สาวคนหนึ่งของนายแจม ซึ่งเป็นสถานที่นายแจมถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตจริง ส่วนสาเหตุที่เด็กชายนพพรมองเห็นบ้านในอดีตชาติของเขา แล้วทำท่างงๆ ก็เพราะว่าแต่ก่อนในสมัยที่นายแจมยังมีชีวิตอยู่ บ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ เพิ่งมาเปลี่ยนแปลงภายหลัง โดยรื้อส่วนที่เป็นหน้าบ้านออก เหลือแต่ส่วนที่เป็นหลังบ้านเท่าที่เห็นในปัจจุบันนั่นเอง จากการพิสูจน์และสอบถามในครั้งนั้น ทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องของนายแจม และพ่อแม่ของเด็กชายนพพรเชื่อว่า เด็กชายนพพรคือนายแจมมีสินทรัพย์ สืบชาติมาเกิดใหม่จริง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เด็กชายนพพรก็ไปมาหาสู่กับพ่อแม่ในอดีตชาติของเขาอยู่เสมอ นางเนี้ยน้องสาวของนายแจม ได้เล่าถึงเรื่องราวชีวิตของนายแจม และเหตุการณ์ในคืนวันที่นายแจมเสียชีวิตให้ฟังว่า นายแจมพี่ชายของเธอ เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นบุตรคนที่ห้าของครอบครัวในจำนวนพี่น้องทั้งหมดเก้าคน นายแจ่มเคยมีภรรยาชื่อนางสวัย แต่แยกทางกันไปก่อนที่นายแจ่มจะเสียชีวิตไม่นาน มีบุตรด้วยกันสองคน คือนายจอมและนายจัน หลังจากที่นายแจ่มแยกทางกับภรรยา นายแจ่มได้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดชุมพล ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในหมู่บ้าน เขาครองเพศบรรพชิตได้ไม่นานก็สึก ก่อนที่จะสึก นายแจ่มได้ให้พระครูนิมิตโพธิวัฒน์ เจ้าอาวาสท่านดูฤกษ์สึกให้ หลวงพ่อท่านตรวจดูฤกษ์ให้ แล้วปรากฏว่า ยังไม่มีฤกษ์สึก ถ้าสึกไปจะมีเคราะห์ แต่ด้วยความใจร้อนของนายแจมยืนยันที่จะสึกให้ได้ หลวงพ่อท่านเห็นว่าทัดทานไม่ได้จึงทำพิธีสึกให้ แต่มีเงื่อนไขว่านายแจมต้องนอนค้างที่วัดสามคืน หลังจากนั้นค่อยกลับไปอยู่บ้าน แต่นายแจมนอนที่วัดได้เพียงสองคืน คืนที่สามมีภาพยนตร์มาล้อมผ้าปิดวิกที่ลานบ้านของนางสวัย คนในหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าวิกนางสวัย นายแจ่มได้เข้าชมภาพยนตร์พร้อมกับเธอและญาติญาติหลังภาพยนตร์เลิก นายแจ่มได้แยกเข้าไปที่วัด ส่วนเธอและญาติญาติเดินกลับบ้านไปก่อน คืนนั้นหลวงพ่อได้ยินเสียงนายแจ่มเข้ามาในกุฏิและกำลังจะออกไปจึงออกมาบอกให้นายแจ่มนอนที่วัด แต่ด้วยชะตาถึงฆาตหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ นายแจ่มบอกกับหลวงพ่อว่าเขาคิดถึงแม่อยากกลับไปนอนที่บ้าน หลวงพ่อท่านพยายามทัดทานไว้ แต่นายแจ่มยังยืนยันที่จะกลับไปนอนที่บ้านให้ได้ หลวงพ่อเห็นว่าทัดทานไม่ได้จึงปล่อยให้กลับไป นางเนี้ยเล่าให้ฟังต่อไปว่า เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านได้สักครู่ นายแจ่มก็เดินตามมา ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เข้านอน เมื่อนายแจ่มมาถึงก็ยังไม่ขึ้นบ้าน แต่ได้แวะขึ้นไปกินข้าวบนบ้านของนางตง พี่สาวซึ่งอยู่ติดกัน หลังจากนั้นไม่นาน เธอได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกัน สองถึงสาม นัด เสียงปืนดังมาจากทางบ้านของนางตง ตอนนั้นเธอคิดถึงนายแจ่มพี่ชายขึ้นมาทันที จึงตะโกนขึ้นมาด้วยความตกใจว่า เขายิงพี่ทิศ เขายิงพี่ทิศ ทั้งๆที่ยังไม่ทราบว่าใครถูกยิง พ่อของเธอและญาติๆที่อยู่ข้างบ้านได้ยินเสียงปืนและเสียงตะโกนก็พากันคว้าปืนวิ่งออกมายังบ้านของนางตงทันที พ่อของเธอและญาติๆวิ่งติดตามคนร้ายไป ส่วนเธอได้วิ่งขึ้นไปบนบ้านของนางตง พี่สาว และได้พบนายแจม พี่ชายถูกยิงบริเวณใบหน้าด้านขวา ทะลุศีรษะด้านหลังใบหูข้างขวาขาด เสียชีวิตคาสำรับกับข้าว ตอนนั้นเธอยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใครและมีกี่คนต่อมาจึงได้ทราบจากเพื่อนบ้านที่พบเห็นคนร้ายขณะกำลังวิ่งหนีไป ในคืนนั้นว่าคนร้ายที่ยิงพี่ชายของเธอมีสองคน ซึ่งเป็นคนที่ชาวบ้านรู้จักกันดี นายแจ่มพี่ชายของเธอได้เสียชีวิตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ขณะอายุได้ ยี่สิบสอง ปี ตอนนั้นเธอและครอบครัวเสียใจมาก เธอยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้ดี ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานหลายปีแล้วก็ตามนางปอแม่ของเด็กชายนพพรเล่าให้ฟังว่ามีครั้งหนึ่งเด็กชายนพพรได้มารอรถโดยสารที่ท่ารถตะเคราะห์ไผ่สาลี เด็กชายนพพรมองเห็นนางสวัย อดีตภรรยาของนายแจม ซึ่งขายกาแฟอยู่บริเวณท่ารถ ก็ชี้มือบอกกับเธอว่าแม่แม่นั่นเมียผมสวยไหม เธอทราบความหมายที่เขาพูดดี และพยายามปรามไม่ให้เขาพูด แต่เด็กชายนพพรก็พูดขึ้นมาอีกว่าเมียผมจริงๆนะแม่เพื่อนบ้านที่อยู่บนรถต่างพากันประหลาดใจ กับคำพูดของเด็กชายนพพร หลังจากวันนั้นเด็กชายนพพรก็พูดถึงนางสวัยอยู่บ่อยๆ มีครั้งหนึ่งเขาเห็นนายยิ้มสามีคนใหม่ของนางสวัยขับรถโดยสารผ่านหน้าบ้านก็บอกกับเธอว่าแม่นั่นรถเมียผม เฮ้ยไม่ใช่รถผัวเมียผม นางสวัยอดีตภรรยาของนายแจมเล่าให้ฟังว่ามีครั้งหนึ่งเธอเห็นเด็กชายนพพรยืนมองเธอและทำท่าอายๆจึงอุ้มเด็กชายนพพรขึ้นมา ขณะที่เธออุ้มเด็กชายนพพรอยู่นั้นเด็กชายนพพรใช้มือลูบไล้ใบหน้าของเธอและมองเธอด้วยสายตาแปลกๆเธอจึงแกล้งดุและวางลงเด็กชายนพพรแสดงอาการเขินอายหน้าแดงความจริงตอนนั้นเธอเองก็พอทราบข่าวที่เด็กชายนพพรพูดถึงอดีตชาติของเขาว่าเป็นนายแจ่มสืบชาติมาเกิดบ้างแล้วทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนักแต่เมื่อได้มาพบกับตัวเองก็รู้สึกเชื่อขึ้นมาบ้างนางสวัยกล่าวนอกจากภรรยาในอดีตชาติแล้วบุตรชายทั้งสองคนของนายแจมคือนายจอมกับนายจันก็เคยไปพบกับเด็กชายนพพรที่บ้านวันนั้นเมื่อเด็กชายนพพรเห็นนายจอมกับนายจันเดินมาก็พูดว่านั่นไอ้จอมไอ้จันลูกกูนี่ทำไมลูกกูถึงตัวใหญ่กว่าพ่อวะ เด็กชายนพพรเรียกชื่อของนายจอมและนายจันได้ถูกต้องทั้งทั้งที่เพิ่งพบเห็นกันครั้งแรกและยังบอกด้วยว่านายจอมและนายจันเป็นลูกของเขาซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจำลูกชายทั้งสองคนได้เพราะเมื่อครั้งที่นายแจ่มถูกยิงเสียชีวิตนั้นนายจอมอายุประมาณสองขวบและนายจันอายุประมาณหนึ่งขวบเท่านั้นเด็กชายนพพรได้พูดและแสดงออกถึงความทรงจำในอดีตชาติของเขากับหลายบุคคลโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับการกระทำผิดของเขาในอดีตชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พ่อแม่ในอดีตชาติและพ่อแม่ในปัจจุบันชาติรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากจึงพร้อมใจกันพาเด็กชายนพพรไปให้คนทรงเจ้าทำพิธีเสกน้ำมนต์ให้ดื่มถึงสองครั้งเพื่อให้เขาลืมอดีตชาติโดยเร็วแต่เขาก็ยังไม่ลืมในการทำพิธีครั้งที่สองคนทรงให้เด็กชายนพพรรับปากและสัญญาว่าจะไม่พูดถึงอดีตชาติของเขาอีกซึ่งเด็กชายนพพรรับปากแต่เขาก็ยังอดที่จะพูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติของเขาไม่ได้ขณะที่ไปสัมภาษณ์เด็กชายนพพรก็ได้ลืมอดีตชาติของเขาไปมากแล้วแต่ยังสามารถจำได้ว่าอดีตชาติเขาชื่ออะไรพ่อแม่พี่น้องในอดีตชาติชื่ออะไรบ้างส่วนความทรงจำในส่วนอื่นๆเด็กชายนพพรต้องใช้เวลาคิดอยู่นานจึงตอบได้บางเรื่องบางเหตุการณ์เขาก็จำไม่ได้แล้วและเรื่องราวความจริงที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้จะยังคงสืบสานเผยแพร่เรื่องราวของเขาต่อไปอย่างน้อยก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่ช่วยยืนยันได้ว่าชาติหน้ามีจริงเพื่อให้ผู้ที่กำลังประกอบกรรมดีและผู้ที่กำลังท้อแท้ในการประกอบกรรมดีได้มีกำลังใจ และมั่นใจในผลแห่งความดี อย่างน้อยก็เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจสำหรับผู้ที่กำลังประกอบกรรมชั่ว ผู้ที่กำลังประมาทว่ากรรมชั่วไม่ให้ผล ได้เกิดความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เพื่อประโยชน์และความสุขของตนและผู้อื่นสืบต่อไป หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของคนระลึกชาติ เรื่องราวของคนกลับชาติมาเกิด เรื่องราวของคนที่ตายแล้วฟื้น อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ